สวัสดีค่ะทุกๆคน ในวันนี้นะคะวันจะพาทุกคนมาฝึกภาษาพม่ากับคำศัพท์คำนี้ค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ อ่านว่า ไทตัน ไทตัน แปลว่าเหมาะสมก็ได้ หรือแปลว่าคู่ควรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกแปลให้สอดคล้องกับภาษาไทยกันนะคะ เริ่มต้นจากประโยคที่หนึ่งค่ะ ความสำเร็จนี้คู่ควรกับเธอนะคะ ความสำเร็จนี้ในภาษาพม่าจะออกเสียงว่า ดีอามีมูกะ ดี ดีตัวนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แปลว่านี้ อามีมุ นะคะ ทุกคนไฮไลท์เลยนะ แปลว่าความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพูดว่าความสำเร็จนี้นะ เราต้องพูดว่า ดีอามีมูกะนะ เอาดีไว้ข้างหน้าค่ะนะ ในประโยคนี้เขาใส่กะด้วยนะ เพราะว่าเขาต้องการเน้นว่าตัวนี้เป็น subject หรือเป็นประธานค่ะ ดีอามีมูกะ มีเนไทตันเนนะ มีนแปลว่าเธอ เน เน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนแปลว่า กับก็ได้ แปลว่าด้วยก็ได้นะคะ หรือแปลว่าโดยค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกคำว่ากับนะคะ มาแปลนะ มีเนไทตันเด ไทตันเด แปลว่าคู่ควรค่ะ ภาษาพม่าส่วนใหญ่จะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกแปลพร้อมกันค่ะ ดีอามีมูกะมีเนไทตันเด ความสำเร็จนี้คู่ควรนะคะกับเธอนะ ตำแหน่งนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อเป็นคนอื่นได้ค่ะ ดีอามีมูกะสยามะวันเนไทตันเด ความสำเร็จนี้คู่ควรกับคุณครูวันค่ะ ประโยคต่อมานะคะ รางวัลชิ้นนี้คู่ควรกับเขา เห็นไหมคะทุกคน ลักษณะประโยคมันก็ไม่ได้หนีกันมากนะคะ เราก็แค่สลับ สลับคำศัพท์นะ สลับคำศัพท์เนาะ สลับเนี่ย สลับ subject สลับ object นะคะ เห็นไหมว่านอกจากที่เราจะต้องฝึกนะคะว่าจะพูดประโยคนี้ยังไงแล้วเนี่ยคำศัพท์ก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเรารู้คำศัพท์มากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถพูดประโยคได้มากขึ้นเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นวัตถุประสงค์ของคลิปนี้เลยที่วันอยากจะให้ทุกคนเก่งทั้งคำศัพท์ แล้วก็เก่งทั้งรูปประโยคค่ะ มาดูประโยคที่สองกันนะคะคำว่ารางวัลนะ ในภาษาพม่าจะออกเสียงว่าสุ สุ รางวัลชิ้นนี้นะคะดีซูกะนะดีซูกะ รางวัลชิ้นนี้ ตู่เน่ไทตันแด ตู่แปลว่าเขาค่ะ ตู่แปลว่าเขานะ ตู่เน่ไทตันแดนะ รางวัลชิ้นนี้ทำไมคะ แปลจากข้างหลังมาค่ะ คู่ควรกับเขานะ รางวัลชิ้นนี้คู่ควรกับใครก็เปลี่ยนตำแหน่งนี้เป็นชื่อของคนคนนั้นได้เลยค่ะ อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ดีซูกะตูเนไทตันแด รางวัลชิ้นนี้คู่ควรกับเขาค่ะ ประโยคต่อมานะคะ เขาเหมาะสมกับฉันนะคะ เขาเหมาะสมกับฉัน ตู่กะจะมาเนไทตันแด เห็นไหมคะ เหมาะสมกับใครนะ เอามาใส่ตำแหน่งนี้นะ จะมาเนนะ จะมาเน ตู่กะคือเขาค่ะนะ เขาจะมาแปลว่าดิฉัน หรือแปลว่าฉันนะ เน่ แปลว่ากับค่ะ ไทตันแด แปลว่าเหมาะสม หรือแปลว่าคู่ควรนะคะ ตู่กะจะมาเนไทตันแด เขาค่ะ เหมาะสมกับฉัน มาฝึกประโยคปฏิเสธกันบ้างค่ะ เขาไม่เหมาะสมกับฉัน พูดแบบไหนคะ เอามาจุดจุดจุดบูมาใส่ค่ะ เอามาจุดจุดจุดบูมาใส่นะคะ ไม่เหมาะสมก็คือมาไทตันบู ไม่เหมาะสมนะคะ ทุกคนไฮไลท์นะ ไม่เหมาะสมก็คือมาไทตันบูนะ ไม่เหมาะสมกับอ่าแน่ใช่ไหมนะคะ ไม่เหมาะสมกับใครกับฉันใช่ไหมคะ ก็จะเป็นจะมาแน่ นะคะ เห็นไหมว่าการวางรูปประโยคก็ต่างกันแล้วนะคะ เห็นไหม ภาษาไทยคือ กับฉัน เห็นไหมคะ ภาษาพม่าคือฉันกับ ฉันกับนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันถึงพูดบ่อยมากๆเลยนะคะ ว่าเราจะต้องจำประโยคแม่ให้ได้ เข้าใจประโยคแม่ให้ได้โดยใส่ input เข้ามาก่อนนะ เพราะถ้าเกิดเราไม่มี input เข้ามาเลยนะคะ เราจะเผลอพูดโครงสร้างภาษาไทย แล้วก็จะผิดทันทีนะคะ เพราะภาษาไทยเราพูดว่าไม่เหมาะสมกับฉัน คำว่าไม่เหมาะสมเนี่ย เพื่อนๆก็จะเผลอเอามาใส่ไว้ข้างหน้าใช่ไหม ตู่กะคืออะไรคะ เขา เอาใหม่นะ ถ้าเรานะคะ แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาพม่าเราจะแปลผิดทันทีนะ ตู่กะ แปลว่าเขา ไม่เหมาะสม เพื่อนๆก็จะเผลอเอามาไทตันบูไว้ข้างหน้า เห็นไหมคะ ตู่กะมาไทตันบูเนจะมะ ตู่กะ มาไทตันบูอ่าไว้ตรงนี้ใช่ไหมไม่เหมาะสมนี่ใช่ไหมนะ กับฉัน เนจะมา ผิดทันที ผิดหมดเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเราเนี่ยยังฝึกแบบนี้ คนพม่าก็จะไม่เข้าใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันพยายามหาเทคนิคหลายแบบมากเลยนะคะ ที่จะทำยังไงให้เรานะคะพูดได้ถูกต้องนะ วันคิดว่าเทคนิคเนี้ยวันใช้ได้ผลนะคะ วันก็เลยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราใส่ input ที่ถูกต้องเข้าไปก่อนว่าเขาพูดแบบไหน และเราก็เลียนแบบเขาค่ะนะคะ เลียนแบบแล้วก็เปลี่ยนคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่เหมาะสมกับฉันนะคะ ตูกะจะมาเนมาไทตันบู ตูกะจะมาเนมาไทตันบูนะคะ ประโยคที่ห้าค่ะ ตำแหน่งนี้เหมาะสมกับใครนะคะดียาดูนะคะ เขียนว่ายาทูนะคะ คนเมียนมาออกเสียงเร็วมากๆนะคะ เขาจะออกเสียงว่ายาดูนะ ยาดูนะ แปลว่าตำแหน่งค่ะ ทุกคนไฮไลท์เลยนะคะ นะ เอาสีเข้มๆหน่อย นะคะ แปลว่าตำแหน่งค่ะ ถ้าเราอยากจะพูดว่าตำแหน่งนี้นะคะ เอานี้เข้ามาช่วยนะ ดียาดูกะนะ ดียาดูกะ แปลว่าตำแหน่งนี้ค่ะนะ คราวนี้ค่ะ การพูดประโยคคำถามในภาษาพม่านะ ถ้าเกี่ยวข้องกับ ถ้าเกี่ยวข้องกับ ดับเบิลยู เอช question นะคะ ตอนนี้คือคำว่าใครใช่ไหม ก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ who ใช่ไหมคะ who ใช่ไหม ก็จะมีการขึ้นต้นนะคะ ไม่ขึ้นต้นด้วยบ่า จุดจุดจุดแล ก็จะขึ้นต้นด้วย แบ จุดจุดจุดแลนะ แบบนี้นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยเราค่อยๆเรียนพื้นฐานไปก่อนนะคะ แต่ที่สำคัญเลยที่วันอยากให้เทคนิคนะคะ นะ เวลาเราเห็นอะไรที่เกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอช question เนี่ย เราจะต้องรู้แล้วว่าข้างหน้ากับข้างหลังจะต้องไปด้วยกันค่ะ นะ ไม่ขึ้นต้นด้วยบ่าแล ก็ขึ้นต้นด้วยแบแลค่ะ แต่ในที่นี้ค่ะ เขาพูดว่าใครนะคะ ในภาษาพม่าคำว่าใครคือแบตูแลค่ะ แบตู จุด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 แลนะคะนะแบตูจุดจุดจุดแลแปลว่าใครค่ะนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ดับเบิลยู เอช question ต้องมีข้างหน้าแล้วก็ต้องมีข้างหลังไปด้วยกันค่ะนะแล้วเขาก็จะใส่ความหมายอยู่ตรงกลางเพิ่มนะคะไม่เหมือนกับภาษาไทยเห็นไหมภาษาไทยเนี่ยเราจะไว้หลังสุดนะคะแต่ภาษาพม่าเนี่ยเขาจะแยกเขาจะแยกคำออกมาแปลดูแลแปลว่าใครเห็นไหมแต่ว่าเวลาเราอยากจะพูดประโยคนะคะที่มันซับซ้อนขึ้นเนี่ยเขาจะแยกแปลดูกับแลออกจากกันนะคะแล้วก็ใส่คำศัพท์อื่นเข้ามาอย่างคำนี้นะคะพูดว่าอะไรเหมาะสมกับใครนะคะเหมาะสมกับใครเราต้องแปลจากข้างหลังมาค่ะก็คือเหมาะสมคือไทตันแน่แปลว่ากับ แปลดูแปลว่าใครเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมอีกครั้งหนึ่งนะเหมาะสมกับใครนะคะในภาษาพม่าเนี่ยเขาจะเริ่มแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าใช่ไหมนะคะแบตูเนไทตันแลนะไทตันคือเหมาะสมใช่ไหมเหมาะสมกับกับก็คือเนเนาะกับก็คือแน่แล้วก็ใครนะเห็นไหมนะเหมาะสมกับใครนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเก่งภาษาพม่าให้เร็วขึ้นนะคะเราจะต้องฝึกพูดประโยคเขาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเลยเนาะเราอย่าคิดเป็นเราอย่าแบบเหมือนแปลเป็นคำๆนะคะมันจะแปลไม่รู้เรื่องนะคะเราต้องแบบเหมือนฝึกพูดทั้งประโยคเลยนะแปดูเนไทตันแลแปดูเนไทตันแลเหมาะกับใครนะตียาดูกะแปดูเนไทตันแลตำแหน่งนี้เหมาะสมกับใครค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะวันก็จะพยายามเน้นนะคะฝึกพื้นฐานเพื่อนๆให้มากขึ้นมากขึ้นนะคะเริ่มแรกเราต้องฝึกแบบนี้ก่อนนะฝึกง่ายๆก่อนนะคะค่อยๆสะสมไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะและเดี๋ยววันนะจะพาทุกคนมาฝึกกับคำศัพท์ใหม่ๆในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายตาตา